อ่าเป็นไก่ขึ้นมานะคะน่ารักมากๆนะคะเป็นสัญลักษณ์งานเทศกาลงานไก่เบตงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะได้เปิดอย่างเป็นทางการโดยท่านอำนาจชูทองค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับงานเทศกาลงาน
ให้นานเนา เหนือไผ่งามเพลิดชฎาที่ปรากฏ รัศมีเปล่งเรืองยศสว่าง เมืองไผ่
เอามือไว้ข้างหลัง เอามือไว้ข้างหลังแบบนี้
ไพหลังไพหลัง
อ่า ไว้หลังฟังนกหวีดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ กองเชียร์ไม่ลงมานะดิฉันออกก่อนดิฉันมาอยู่ไหนเนี่ยดิฉันอยู่ข้างหลังดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ชมทางจอภาพ
กรรมการขา กี่นาทีแล้วครับตอนนี้ หนึ่งครึ่งโอ้โห โอ้โห
รีบไปไหนก่อน
โอ้โห เอาเร็วๆเอาเร็วๆไปเร็วเร็วเร็วเออเร็วเร็วเฉาก๊วยเฉาก๊วยกี่โลน้ำหวานเฉาก๊วยกี่โลเฉาก๊วยกี่โลถ้าไม่มีน้ำหวาน
มีแต่น้ำเปล่า
เออเออเอาเออเออเออสิเออเอาเร็วเออเออเบอร์ไหนมาแรงเบอร์ไหนมาแรงเอาเร็วเร็วเบอร์ไหนมาแรงเบอร์ไหนก่อนเบอร์ไหนก่อนจับตาดูเบอร์สองจับตาดูเบอร์สอง
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
มาคุณมาเออเอาเอาเอา
อนุญาตให้เต้นได้นะคะอนุญาตให้เต้นได้
เออ เออตอนนี้ปาไปแล้วเบอร์สองไปแล้วค่ะเบอร์สองสองไว้หมดแล้ว
เออเออเออ โอ้
โอ้ โอ้ โอ้กินตังดูแล้วนี่โอ้ เออเอาสิเออเหลือน่องไก่แล้วเหลือน่องไก่แล้ว
นึกถึงเรื่องนี้เลย
อาม่าอาม่ารู้จักขนมโกฮาไอยาเออไม่ได้ยาม่าไอยา อ่าหมดไปแล้วหนึ่งคนหมายเลขสอง
โอ้ หมายเลขสองนะคะหมดไปแล้วนะคะ
เออ
อ่ะ now we are in the half second
เอออาม่าไหวไหม
ใครมาวินแม่ดูนะใครมาวิน
อ่า อ่า อ่าพี่ยี่แล้วพี่ยี่แล้ว เงินรางวัลเท่าไหร่ ไปดูเงินรางวัลก่อนเร็ว
เอาทุ่มขนาดนี้เงินรางวัลเท่าไหร่มันมันเร็ว
อ่าอ่าอ่า เออเร็วเร็วเออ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  เอาแล้ว
อ่ะ เอฟ ซี ใครนะคะให้กำลังใจกันได้นะ
โอ้โห ฉันบอกแล้วว่าผู้ชายมันมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอไม่ต้องเน้นเข้ารอบนะคะ
เออโอ้ หวานคนที่สามไปแล้วค่ะจานแรก
ว้าวว้าว ไปไหน
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ นึกว่าไปไหนโอ้
สุดยอดมาก อยากจะร้องไห้
โอ้โห เห็นอาราวีแล้วอยากจะร้องว่าอาลามะ โอ้ my god พี่ชัยบอกว่าถ้าติด top three หนึ่งสองสามอัดฉีดอีกแล้ว เออ พี่หมายเลขสามเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีนะคะพี่ พี่บอกโอ้ทำไมไม่มีน้ำจิ้ม กินไก่ไปก่อนแล้วไปหาซื้อน้ำจิ้มจากแม่ค้าข้างนอกตามไปแล้วไปเขย่าเขย่าได้นะ เออ หมายเลขสามไปแล้ว โอ้ย พี่เลว่าลุกขึ้นเต้นได้นะคะเคี้ยวให้หมดนึกถึง หนึ่งพัน บาทที่จะได้ค่าแอลกอฮอล์คืนนี้ค่ะ โอ้ โห รอบหน้าไทยทำงานด้วยนะ รอบหน้าไปทำงาน